เมนูผักจัดเต็มกันไปเลยครับ ต้มจับฉ่าย ผักเปื่อยๆน้ำเข้มข้น ทำง่ายได้ประโยชน์ ชอบผักอะไรก็ใส่ลงไปเลยครับ เริ่มจากแครอทหนึ่งหัวครับนำมาหั่นเป็นท่อนๆเลยครับ หัวไชเท้าอีกหนึ่งหัวครับ หั่นต่อกันมาเลย หั่นผักกวางตุ้งอีกร้อยกรัมครับ กะหล่ำปีก็มาครับ อีกครึ่งหัวครับนำมาหั่นเป็นท่อนๆเหมือนกันเลยครับ ขึ้นช่ายครับ หั่นเตรียมไว้ก่อนเลยครับ เต้าหู้ขาวหนึ่งแผ่นครับ มาหั่นเป็นเต๋าไว้เลยครับ หมูสามชั้นอีกห้าร้อยกรัมครับ หั่นเป็นท่อนๆไว้ด้วยเลยครับ เริ่มตั้งกระทะแล้วก็นำหมูสามชั้นลงไปกริลเลยครับ ให้น้ำมันเขาออกมาเลยนะครับ ผัดไปสักพักน้ำมันของหมูสามชั้นเริ่มออกมาแล้ว ก็ใส่สามเกลอต่อเข้าไปเลยครับ เริ่มผัดสามเกลอให้มีกลิ่นหอมเลยนะครับ สามเกลอกลิ่นหอมได้ที่หมูสามชั้นก็เหลืองพอดีเลยครับ แล้วก็ใส่เต้าหู้ตามลงไปเลยครับ ผัดต่อให้เต้าหู้เหลืองเลยนะครับ เต้าหู้เหลืองดีแล้วเริ่มทยอยใส่ผักลงไปเลยครับ ใส่หัวไชเท้า แครอท ไล่ตามลำดับไปเลยครับ กะหล่ำปีแล้วก็เห็ดหอมสดอีกประมาณสิบดอกครับ ผัดต่อให้ผักเริ่มสุกเริ่มนิ่มเลยนะครับ ผักกวางตุ้งครับ ใส่ต่อไปเลย แล้วก็มาปรุงรสชาติกันครับ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยนางรมสามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวานสองช้อนโต๊ะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปได้เลยครับหนึ่งลิตรครับ เริ่มปิดฝาแล้วก็ต้มต่อนะครับ จนผักเนี่ยนิ่มเลยนะครับ ก็จะมีออกรสหวานของผักมาแล้วครับ เปิดฝามาก็โรยขึ้นช่ายไปเลยครับ ให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ปิดต่ออีกนิดเล็กน้อยครับ โอ้โห เท่านี้เองครับ น่ากินฝุดๆครับ เมนูนี้สุขภาพล้วนๆ ทำทั้งทีก็เป็นหม้อๆไปเลยนะครับ แล้วก็ทานมันทั้งวันเลยครับ เมนูนี้ทำตามไม่ยากเลยครับ ลองทำกันดูนะครับ